สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาประเมินความปลอดภัยและระบบไฟฟ้าภายในบ้านของผมนะครับ และนี่ก็จะเป็น ผังบ้านของผมนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าที่บ้านนะครับขนาด 12 กิโลกรัมและทีวีซัมซุงขนาด 50 นิ้วครับ ตู้เย็นฮิตาชิขนาด 370 ลิตรตู้เย็นซัมซุงขนาด 400 ลิตร พัดลมมิตซูบิชิแต่ที่จริงก็มีพัดลมยี่ห้อ อื่นๆอีกครับเช่นชาร์ปและฮิตาชิแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้ครับ และก็มีตู้เย็นฮิตาชิขนาด 141.6 ลิตรครับขั้นต่อไปจะเป็นการคำนวณโหลดนะครับ ระบบที่เกี่ยวกับแสงสว่าง 1. หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ T8 แบบสั้น 18 วัตต์จำนวน 7 หลอด รวมทั้งหมดเท่ากับ 126 โวลต์แอมป์ 2. หลอดไฟ LED T8 แบบสั้น 10 วัตต์จำนวน 6 หลอด รวมทั้งหมด 60 โวลต์แอมป์ 3. หลอดไฟ LED T8 แบบยาว 18 วัตต์จำนวน 4 หลอด รวมเป็น 72 โวลต์แอมป์ 4. หลอดไฟ LED T-bulb 20 วัตต์จำนวน 4 หลอด รวมเท่ากับ 80 โวลต์แอมป์ 5. หลอดไฟ LED แบบเกลียว 12 วัตต์จำนวน 4 หลอด นำมาคูณกันแล้วได้เป็น 48 โวลต์แอมป์รวมทั้งหมดเท่ากับ 386 โวลต์แอมป์ ระบบที่เกี่ยวกับเต้ารับ 1. เต้ารับไฟฟ้าจำนวน 22 ชุดทั้งหมด 30 รูปลั๊ก 180 โวลต์แอมป์คูณ 30 เท่ากับ 5,400 โวลต์แอมป์ ระบบที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆ 1. พัดลม 114 วัตต์จำนวน 1 ตัว เมื่อนำมาคูณกันแล้วได้เป็น114 โวลต์แอมป์ 2. พัดลม 67 วัตต์จำนวน 3 ตัว เมื่อนำมาคูณกันแล้วได้เป็น 201 โวลต์แอมป์ 3. ทีวี 70 วัตต์ จำนวน 2 ตัว เมื่อนำมาคูณกันแล้ว ได้เป็น 140 โวลต์แอมป์ 4. ตู้เย็นฮิตาชิ 1,184 วัตต์จำนวน 1 ตู้ เมื่อนำมาคูณกันแล้วจะได้เป็น 1,184 โวลต์แอมป์ 5. ตู้เย็นซัมซุง 2,100 วัตต์จำนวน 1 ตู้ เมื่อนำมาคูณกันแล้วได้เป็น 2,100 โวลต์แอมป์ 6. ตู้เย็น 1 ประตู 60 วัตต์จำนวน 1 ตู้ เมื่อนำมารวมกันแล้วได้เป็น 60 โวลต์แอมป์ 7. เครื่องซักผ้า 410 วัตต์จำนวน 1 เครื่อง เมื่อนำมารวมกันแล้วได้เป็น 410 โวลต์แอมป์ รวมทั้งหมด เท่ากับ 4,069 โวลต์แอมป์ วิเคราะห์มิเตอร์ที่เหมาะสม เมื่อนำโหลดมารวมทั้งหมด จะได้เท่ากับ 44.8 แอมแปร์ ดังนั้นขนาดมิเตอร์ที่เหมาะสมสำหรับบ้านผมก็คือ 15 วงเล็บ 45 แอมแปร์ และขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่เหมาะสมก็คือ 60 แอมแปร์ สูตรคำนวณค่าไฟต่อเดือน นำกำลังวัตต์ คูณจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วหาร 1,000 คูณ จำนวนชั่วโมงที่ใช้ใน 1 วัน คูณจำนวนวันที่ใช้ใน 1 เดือน จะได้เป็นจำนวนหน่วยต่อเดือน และนำคูณค่าไฟฟ้าต่อหน่วย จะได้เป็นค่าไฟฟ้าต่อเดือน ใช้ไฟต่อเดือนทั้งหมดเท่าไหร่ พัดลมเปิด 12 ชั่วโมง รวมทั้งหมดเท่ากับ 113.4 ยูนิต หลอดไฟเปิดวันละ 5 ชั่วโมง รวมทั้งหมดเท่ากับ 57.9 ยูนิต ตู้เย็นเปิดเฉลี่ยวันละ 1 ชั่วโมง รวมทั้งหมดเท่ากับ 100.32 ยูนิต ทีวีเปิดวันละ 4 ชั่วโมง รวมทั้งหมด 16.8 ยูนิต เครื่องซักผ้าใช้เฉลี่ยสัปดาห์ละ 4 ชั่วโมง รวมทั้งหมด 49.2 ยูนิต นี่คือบิลค่าไฟของที่บ้านผมนะครับ ค่าไฟต่อเดือนเท่ากับ 1,506.03 บาท โอนให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ วิเคราะห์ความปลอดภัย ตัวต้อนรับนะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่เมื่อปี 2562 ซึ่งยังมีความใหม่อยู่ ซึ่งใช้งานได้ตามปกตินะครับ ต่อไประบบคัทเอาท์ ซึ่งระบบนี้เป็นระบบที่เก่ามาก ในปัจจุบัน เราจึงควรเปลี่ยนเป็นระบบ Circuit Breaker เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุไฟฟ้าขัดข้อง ระบบคัทเอาท์มีความอันตรายสูง เพราะเป็นระบบแบบเก่านะครับ ส่วนระบบ Circuit Breaker เนี่ย เมื่อเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ย มันจะสามารถตัดไฟได้โดยอัตโนมัติ จึงทำให้มีความปลอดภัย สูงกว่าเมื่อเทียบกับระบบคัทเอาท์ครับ ส่วนปลั๊กพ่วงภายในบ้านนะครับ มีความปลอดภัยเนื่องจากซื้อ ที่ได้มาตรฐานมอก.นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ